กราบสวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับรถบ้านวิทยายานยนต์รถบ้านเจ้าของขายเองการันตี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ คลิปนี้นะครับ ใครกำลังมองหารถนิสสันนาวาร่ายกสูงนะครับ เป็นตัวท็อปสุดของรุ่น มี navigator ในตัวนะครับ ผมขอแนะนำคันนี้เลยครับ สองพันสิบแปด Nissan Navara เอ็น พี สามร้อย สองจุดห้า ตัว V โฉม Calibre ยกสูงเป็นตัวท็อปสุดของรุ่นนะครับ คันนี้นะครับเป็นรถบ้านแท้มือเดียว เลขไมล์น้อยๆ เพียง ห้าหมื่น กิโลเท่านั้นเองนะครับ และที่สำคัญครับ รถคันนี้ประวัติเช็คศูนย์เนี่ยเรียกได้ว่าเกรด A สามตัวเลยนะครับ ผมให้เลยเนื่องจากรถคันนี้เข้าศูนย์ service ตามระยะทุกกำหนดเลยครับหมื่น สองหมื่น สามหมื่น สี่หมื่นจนไปถึง ห้าหมื่นนะครับกับรถคันนี้ นะครับ และที่สำคัญครับแอดมิน เรามีสิ่งที่เรียกว่าใบเสร็จเข้าศูนย์จาก dealer ด้วยนะครับ ให้ท่านดู นะครับ ท่านจะได้สบายใจนะครับ เวลาท่านเลือกซื้อรถกับเรานะครับ แบบนี้ อ่า ในนี้ก็จะบอกนะครับว่ารถคันนี้เปลี่ยนถ่ายอะไรไปบ้าง เปลี่ยนรายการอะไรไปบ้างนะครับ เช็คระยะที่เท่าไหร่นะครับ ตามรายการที่กำหนด เช็ค สี่หมื่น เช็ค สามหมื่น จนไปถึง สองหมื่น หนึ่งหมื่น เราก็มีให้ท่านเพื่อที่ความสบายใจแอดมินตอนนี้เราอยู่ตอนท้ายของเจ้า สองพันสิบแปด Nissan Navara เอ็น พี สามร้อย สองจุดห้า ตัว V โฉม Calibre ยกสูงตัวท็อปคันนี้นะครับแอดมินครับรถคันนี้นะครับพิเศษนะครับมีชุดแต่งเล็กๆน้อยๆให้ด้วยนะครับเป็นชุดแต่งของตัว Cab Car นะครับซึ่งเป็นผ้ายางเกรดชนิดพิเศษเลยนะครับเรียกได้ว่าพี่ๆคนไหนนะครับไปแคมปิ้งหรืออะไรอันนี้ก็เหมาะมากเลยนะครับขนของเล็กๆน้อยๆนะครับอันนี้ก็จะเหมาะมากเลย อันดับต่อมาครับรถคันนี้เนื่องจากเป็นรถตัวท็อปสุดของรุ่นนะครับแอดมินก็จะมีกล้องหลัง built-in จากโรงงานให้ด้วยนะครับกล้องหลัง built-in จากโรงงานและที่สำคัญครับกล้องตัวนี้นะครับความสามารถพิเศษของเขาจะมองได้แบบ สามร้อยหกสิบ หรือที่เรียกว่า Bird Eye View เลยนะครับเราจะเห็นทั้งข้างหน้าตัวรถแล้วก็ข้างซ้ายข้างขวาของตัวรถแล้วก็ตัวข้างหลังของตัวรถนั่นหมายว่าเราไปในที่ที่มันมีอุปสรรคมากๆตรงนี้ตอบโจทย์มากๆเลยนะครับ แอดมินครับผมอยากให้ดูตรงฝาท้ายนิดนึงนะครับฝาท้ายสวยเดิมสวยนะครับหัวนงหัวน็อตเดิมไม่มีรอยถอดขยับนั่นหมายว่ารถคันนี้ไม่มีอุบัติเหตุแต่อย่างใดนะครับนี่นะครับไม่มีรอยถอดนะครับเม็ดอาร์คสวยเดิมสวยนะครับ ตะคงตะเข็บสวย นั่นหมายความว่ารถคันนี้ไม่มีเกิดอุบัติเหตุนะครับ พี่ๆคนไหนอยากได้รถเดิมๆสวยๆใสๆกิ๊กๆเกรด เอ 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 สามตัวอย่างนี้ติดต่อเติมเข้ามาครับ
โอเคครับ ตอนนี้ก็อยู่ภายในห้องโดยสารของเจ้า สองพันสิบแปด Nissan Navara เอ็น พี สามร้อย สองจุดห้า วี ตัวยกสูงของรุ่นนะครับ ตัวนี้นะครับแอดมินมาพร้อมระบบ Navigator ในตัว Built-in จากโรงงานเลยนะครับ ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนคุณสามารถใช้ฟังก์ชัน จี พี เอส ตัวนี้ได้นะครับ เดี๋ยวเล่นให้พี่ๆเขาดูนิดนึง อ่า โอเค และที่สำคัญนะครับแอดมินตัวนี้เป็นตัว Push Start นะครับ ไม่ต้องใช้กุญแจแบบระบบ Keyless ไปโดยในตัวเลยนะครับ และมีระบบกล้องหลังอย่างที่เติร์ดเรียนไปนะครับ เป็นระบบ Bird Eye View แบบ สามร้อยหกสิบ นะครับ เป็นตอนนี้อยู่โหมด R-Cam นะครับ
เดิมทีนะครับรถปกติทั่วไปจะมีแค่กล้องหลังแบบนี้ถูกต้องไหมครับแอดมินแต่ตอนนี้ครับ Nissan Navara เอ็น พี สามร้อย เป็นตัวแบบ Bird Eye View ตัวนี้ท่านสามารถมองเห็นรอบข้างตัวรถได้แบบ สามร้อยหกสิบ องศานะครับอันดับต่อมาครับแอดมินตัวนี้นะครับรถคันนี้อย่างที่เติร์เรียนไปนะครับเป็นรถบ้านแท้รถชื่อบุคคลนะครับสภาพสวยใสกิ๊กๆและที่สำคัญนะครับมีประวัติเช็คศูนย์ให้ท่านลูกค้าดูด้วยนะครับ เพิ่งเข้าล่าสุดนะครับไปที่ ห้าหมื่น กว่ากิโลเท่านั้นเองนะครับเข้าไปที่ ห้าหมื่นสองร้อย กิโลนะครับสำหรับเจ้า Nissan Navara คันนี้นะครับ มีใบประวัติให้ลูกค้าได้ดูนะครับเพื่อที่ลูกค้าจะได้สบายใจนะครับว่าเช็คระยะตามกำหนดหรือเปล่า ที่ผมดูในนี้นะครับเขาเช็คมาระยะที่ หนึ่งหมื่น โล สองหมื่น โล สามหมื่น โล แล้วก็ สี่หมื่น โลนะครับ ลูกค้าจึงสบายใจได้เลยนะครับเข้าที่ศูนย์บริการ dealer นี้เลขทะเบียนนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ยืนยันได้ว่ารถที่ดีรถที่ประวัติสวยๆใสๆอย่างนี้ไม่ควรรอนะครับเอาแผ่นกล้องมาที่ห้องโดยสารของเจ้า สองพันสิบแปด Nissan Navara เอ็น พี สามร้อย สองจุดห้า ตัว V โฉม Calibre คันงามคันนี้ครับภายในนะครับสวยใสนะครับ เบาะเดิมจากโรงงานนะครับเรียกได้ว่าการใช้งานเนี่ย รักษาดีมากๆเลยนะครับกับเจ้าของคนเก่านะครับ ระบบแอร์นะครับทำงานเย็นนะครับระบบไฟฟ้าทำงานทุกอย่างนะครับ และตัวนี้นะครับอย่างที่ผมเรียนไปนะครับมี Navigator ในตัวนะครับแอดมินช่วยซูมไปตรง Navigator นิดนึงนะครับแผ่นกล้องไปที่ Navigator นิดนึง นะครับ ตัว Navigator โอเคแล้วก็มาดูเลขไมล์นิดนึงนะครับเลขไมล์ นะครับไมล์แท้สวยนะครับมีใบการันตีด้วยนะครับ มีใบเสร็จจาก dealer ครบนะครับเข้าศูนย์ระยะตามกำหนดแอดมินครับผมอยากให้มาดูตรงเบาะหลังนิดนึง แพนกล้องมาเลย นะครับ เบาะหลังนะครับ เดี๋ยวผมให้ดู feeling การนั่ง เบาะหลังนะครับอันนี้ชอบมากนะครับนิสสันนาวาร่าค่อนข้างกว้างเลยนะครับ legroom ตรงนี้เหลือนะครับคนตัวใหญ่ๆคนตัวอ้วนสามารถนั่งได้นะครับแล้วตรงพื้นที่ตรงนี้นะครับตรง headroom ตรงนี้เหลือประมาณหนึ่งกำปั้นนะครับและที่สำคัญครับเวลาเรานั่งหลังเนี่ยตรงนี้มีแอร์แยกอิสระให้กันด้วยนะครับ นี่เรียกได้ว่าเย็นๆกันไปเลยและที่สำคัญครับมีตัววางแก้วให้ท่านด้วยนะครับสำหรับคนที่นั่งอยู่ตอนหลัง นะครับ โอเคครับตอนนี้เราอยู่ห้องเครื่องของเจ้า สองพันสิบแปด Nissan Navara เอ็น พี สามร้อย สองจุดห้า ตัว V โฉม Calibre ยกสูงตัวท็อปนะครับแอดมินครับรถคันนี้นะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับอยากจะได้เข้ามาครอบครองนะครับเรียนเชิญทางนี้เลยครับเดี๋ยวจะอธิบายก่อนเลยนะครับห้องเครื่องนะครับหน้าเดิมนะครับซอกตะคงตะเข็บเดิมหัวนงหัวน็อตเดิมไม่มีถอดไม่มีขยับนะครับการที่หัวน็อตเนี่ยไม่มีรอยถอดหรือรอยขยับนั่นหมายว่ารถคันนี้นะครับไม่มีอุบัติเหตุนะครับโอเคแอดมินอันดับต่อมาสติกเกอร์ครบทุกชิ้นนะฮะ มีมอกมีเครื่องหมาย Air Conditioner ครบนะครับ มีเครื่องหมาย Caution ครบนะครับ นั่นหมายความว่ารถคันนี้ใสกิ๊กๆเลยนะฮะ รถนี้กิ๊บกิ๊บเกรด เอ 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 สามตัวเลยนะครับ หน้าเดิมนะครับ ซอกตะคงตะเข็บเดิม รอยตรงนี้ไม่มีรอยถอดขยับนะครับ นั่นหมายว่ารถคันนี้ไม่เคยทำสีหรือเก็บสีแต่อย่างใดเลยนะครับ และที่สำคัญครับรถคันนี้ไม่มีอุบัติเหตุ นะครับแอดมินครับรถคันนี้อย่างที่เราเรียนไปนะครับรถคันนี้เข้าสู่ service ทุกระยะตามกำหนดทุก หมื่น โลเลยนะครับ ดังนั้นลูกค้าสบายใจหายห่วงได้เลยนะครับ ที่ออกรถคันนี้ไปกับรถบ้านวิทยายานยนต์ของเรานะครับ เรามาว่ากันถึงที่ราคากับเจ้า สองพันสิบแปด Nissan Navara เอ็น พี สามร้อย สองจุดห้า ตัว V โฉม Calibre ยกสูงตัวท็อปคันงามคันนี้นะครับว่าราคาอยู่ที่เท่าไหร่ ราคาเปิดกันเลยครับ ราคาอยู่ในมือเตอร์แล้วนะครับ ราคาอยู่ที่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ใช่แล้วครับ ราคาอยู่ที่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อน หก ปี ท่านจะผ่อนอยู่ราวๆที่ประมาณ หมื่น บาทนิดๆเท่านั้นเองนะ ผ่อน หก ปีท่านจะผ่อนอยู่ราวๆที่ประมาณ หมื่น บาทนิดๆเท่านั้นเองนะครับ ออกรถที่นี่พี่ๆน้องๆได้อะไรบ้างนะครับ เรามาว่ากันเลยข้อแรกนะครับ ข้อที่หนึ่งครับฟรีประกันภัยเมื่อออกรถคันนี้นะครับ ข้อที่สองนะครับฟรีดาวน์เนื่องจากรถคันนี้นะครับยอดจัดเรียกได้ว่าสูงทะลุเมฆจนคุณไม่ต้องใช้เงินดาวน์เลยก็ได้นะครับ และข้อที่สามครับข้อนี้สำคัญนะครับฟรีบริการหลังการขายจากรถบ้านวิทยายานยนต์ของเราอีกนะครับ และข้อที่สี่ครับฟรีบริการฉุกเฉินจากบริษัทที่ชื่อว่า W Smart ให้ท่านอีกนะครับ และข้อนี้ข้อสำคัญพิเศษสุดๆเลยนะครับ เวลาจัดไฟแนนซ์คุณลูกค้าเอาไปเลยครับ ดอกเบี้ยพิเศษนะครับ แต่นะครับเงื่อนไขขอเป็นไปตามที่ไฟแนนซ์แต่ละสถาบันเป็นคนกำหนดนะครับ งั้นคลิปนี้นะครับ พี่ๆน้องๆคนไหนสนใจอยากจะมาดูว่าพี่เขาหล่อพี่เขาสวย พี่เขาใสยังไงนะครับ ติดต่อเราเข้ามาครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Channel นะครับ YouTube Channel นะครับ หรือจะ ไลน์ at Channel หรือจะโทรหาเตอร์โดยตรงก็ได้นะครับ แล้วก็เบอร์อยู่นู่น เราจะมีเบอร์อยู่ด้านหลังคลิปของเรานี้นะครับ เรามีบริการจากแอดมินคอยต้อนรับท่านอยู่นะครับ งั้นวันนี้ผมขอกราบลากันไปก่อนกับเจ้า สองพันสิบแปด Nissan Navara เอ็น พี สามร้อย สองจุดห้า ตัว V โฉม Calibre ยกสูงตัวท็อปคันนี้นะครับกราบลากันไปครับกับรถบ้านวิทยายานยนต์รถบ้านเจ้าของขายเองการันตี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์กราบสวัสดีครับ